สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบเบียดัมซิ่งครับ นี่ วันนี้พามาอัปเดตลูกพ่วงนะครับ บ้านเรา ลงมือเองเลยครับ ต้องใช้เปลี่ยนแหนบครับ <laughs>
ตั้ง
สร้างกับสร้างขี่กระตือกไม่เฮ็ดให้โอ้ย ยิงน็อตก็บออก
ยกออกจังได
ขาดเบิด <laughs> ทาน้ำมันในที่
ทาแล้วทาแล้ว
แม่นบ่ <laughs> เออครับ ลองโหลดยางดูครับ นี่ โหลดยางไล่แหนบดู จะต่ำไหมอู้แต่ว่าต่ำลงเยอะเลยครับนี่ พอลงไม่แรงยังนี่
ยังเดี๋ยวหน่อยนึง
นี่ เฉียงเลยครับ ต่ำลงประมาณ ยี่สิบเซนได้ครับนี่ ป๋าจัดเองเลยครับ
ด่วนหน่อยผมร้อน
ด่วน
คนนั่ง คนนั่งอยู่ข้างในร้อนแล้ว เร่งมือ
เริ่มแล้ว ใส่ยาง สองเจ็ดห้า ยี่สิบสองจุดห้านะครับผม สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ ยี่สิบสองจุดห้าพอดีเลย
กระทะนั่นขอบยี่สิบสองมาสิ
ยี่สิบสอง ขั้นไหน
ท่านรถบัส
ยี่สิบสองแล้ว
ได้ได้อยู่
นี่ สุดจัดครับ
ขอบยี่สิบสองมันเท่ากันพิษแต่อย่าง
อ่า
อย่างเขาได้ให้แต่ขอบกระทะมันเท่ากัน
สบายเลยครับ
สบายอะไรทำงานเหนื่อย
ตามลงหลายเติบนะนี่ตัวนี้ตรงขึ้นไม่แรงขึ้นดำเอานี่ห้องเอานอนพัดใส่ไม้นี่
อืม
นอนลวดเกี่ยมพันแหนมยังไม่ขาดทับหัวมันตัว
เออ มันสิหลุด นั่นแหละก็เลยว่าว่าสิเฮ็ดอยู่นี่มันก็โอ้จักหยังเป็นหยังเนาะ เพราะมันต้องไล่ไอ้อิหยังวะ เบรกเออเบรกเบรกเบรกมือเบรกมือนี่เบรกมือมันเบรกบ่ได้นี่ สงสัยตัวกดมันเสียบ่
ล่มบ่
บ่มันกดบ่ออกไหมนี่ นี่ครับตัวนี้มันเสียนะ เอฟ ซี มีขายไหมครับนี่
มีแต่เส้น
มีแต่เส้น ยาง
ทาทาน้ำมันให้หน่อยนะพวกข้างนอก
ยางจับเลย
แล้วขึ้นสูง
อืม มันต้องจังซี่ แต่เราลงมือเองครับ กับสร้างสองคนครับเช็คเองครับเช็คช่วงล่างรถลูกพ่วงครับ
นี่มาขับไว้สองตัวก่อน ลงไม่แรงลูกพี่
อืม
ติดบ่
ติด
ลูกพี่กับลูกน้อง ต่อจงโทรมาแล้วงานเขาล้านกว่า
เงี้ย
เออแต่ว่าไปหาลูกลังเด้อเจ้า
ไปย่ำไหนบุนี่
เออ
ลูกล่างไปรถพ่วงเอาสิบล้อมากูเลย
คอยว่างานตัวเดียวกันกับลูกน้อง
เฝ้าบอกตาท่านไปหาเงินมาเลย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวสิบล้อแล้ว
โอ้มันขี่ก่อนเลยเหรอ
เออ
รถเกี่ยวบ่ทันบ่ได้เอาไปส่งแล้วบ่ทันเกี่ยวเนาะ
เออเออบอกผู้ยันแล้วว่าเอาไปเกี่ยวเลยนะแม่บอก
บ่ บ่ได้เกี่ยวเราเกี่ยวแล้วล่ะ
เออ
เราจะไปจอดหุ่มบ้านเราซื่อๆนี่
ไม่ได้ป้าว่า
ขายไปเที่ยว
เออ
เอารถ
เงินมารถไปแต่ว่ารถต้องเอามาใส่ก่อน
ขายรถเกี่ยวซื้อสิบล้ออีก
นี่
เอาไว้คันนึง
เดี๋ยวก็ซื้ออีก
โอ้ต่ำต่ำกว่าเดิมเยอะเลยครับ พอดีเลย อืม ป๋าเหลาโมดิฟายเองเลยครับ สุดไหมพี่น้อง
ตำแล้ว
ต่ำกว่าเก่าหลายแล้วเนาะ
ตำลงไปฝืนเนาะ
อืม
โอ้แต่ยางพัน
ที่ที่มันยังแนมสูงอยู่มันสูงนอนว่าดำมันสูง
ยางพันครับสองร้อย
อ๋อนี่แหละ
นั่นแหละ
นั่นลักพันอันนี้สองร้อย
บ่ต้องต้องต้องวิ่งรถบัสมานี่ไหม
ฮะ
ต้องแล่นรถบัสมานี่บ่นี่
โอ้ทำงานนี่มันก็ดีแล้ว
บ่
<laughs>
อย่ามันจริงใจ วิ่งยางดีกว่า
ปักมือดิ ปักมือเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวนะ ป้าเอาเอาคนละคู่นะ ผมเอาคู่นี้
เอารถไถลากไปเป็นหยัง
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนบอกเก็บอะไรเลย
นี่ ยางเก่าครับเบอร์นี้ครับยางเก่ามันเป็นขอบยี่สิบนะครับยางพันขอบยี่สิบ
พันยี่สิบ
ตาตาตัวนี้มันอ่อนไหมสูบลมผมแน่หน่อยนึงนี่ชัวเดี๋ยวผมต้องแล่นไปเปลี่ยนอีก แล่นไปเปลี่ยนไอ้ นี่ครับ โหลดยางลงครับต่ำกว่าเดิมเยอะเลยพี่น้องเลย อย่างจ้าบเลยทีนี้
อยู่แต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วครับเจ๊กที่บอก จวดครับเห็นไหมยางมันจะแล้วเราน็อตมันสิบรุษหายบ่นี่ไง
นะ
ตัวแม่มันนี่
เดี๋ยวจะยิงมัดนะ
อ๋อยิงเขาตึงๆไว้บ่
เดี๋ยวจะยิงมัดมัดทุกโตเลย
ครับ อ่า นี่ข้างหลังจะทรงนี้ครับรอทรงเดิม ส่วนข้างหน้าจะเตี้ยๆหน่อยครับ โอ้
เพราะว่ามันหนัก
เนาะแต่เรา
อืม
เพราะว่าเขาจะลากไปพูดตอนเนี่ยก็ต้องยิงให้หมดก่อน
บ่
อืม
มันก็ยิ่งจริงจริงจังใจคนนี้
ยิงจะได้มันก็ไหลกลับมาคืน
โอ้ มา
เดี๋ยวให้เขาไปซื้อเขามาให้กินอยู่
จริงจริงที่เราสองรอบอะไรบ่
ล่มล่มล่มเออล่มใส่ไว้
ยิงมันก็
เออนั่นแหละ
กิ่งขึ้นมาแล้วก็ล่มเลย
มันต้องออกกำลังหน่อย เอา
กดกดเออแม่งยางรถใส่ก่อยแบนหมดเลยวะสูบสูบ
กิ๊กกิ๊ก ลบคนละข้างพอ
สูบก่อนสูบก่อน
มันต้องหายังมาหัก
ไปบ่ได้ดอกนี่
ไหน
จุกสิขาดสูบก่อนเข้าเดียวนี่
เอาเดี๋ยวกดลงก่อนเดี๋ยวเอาเชือกมัดบังคับ
เออกดลง เออ
เดี๋ยว
นั่น เบิ่งว่ะเป็นไอ้จุกมันสิขาดก่อน
เอา
สูบลง
เชือกมัดบังคับ
โทษ
มีไหม
นายยุ่นมาไหม
แต่เราจะบอกจะไหนบอกบอกคือ
มันไปไปหูเนาะ
นี่ ปลาใหญ่ครับ
ปั๊มลมก่อน
ปั๊มลมเบิด ปั๊มลมสตาร์ทมือเลยครับรุ่นนี้ เบิ่งอุปกรณ์เราขายนะครับรถคันนี้ รถปะยาง เจ๊กเราขายครับ ขายไปแต่งเมียครับ ขายไปแต่งเมีย <laughs> เออ ปลาเราเสียวยางไปขายครับเนี่ยเบิ่งว่า ไม่ธรรมดาเลย
ยางไปขาย
สูบกันมานี่ ป้าลงมือเองเลยครับวันนี้ลูกพ่วงเรา ป้าบอกว่า ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม อย่างจ้าบเลยครับ ใช้ได้ครับทรงนี้ผมชอบเลยครับ แจ๋วเลยนะพี่น้อง ไปอยู่เมืองไทยก็แจ๋วเลย เห็นไหม มองดูมันจะเตี้ยกว่าเดิม หลายเติบแหละมึงอะ เฮ้ย พอยัง พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยได้หมดเลย ถอยหลังจะหน่อย
ปล่อยมันไหลหนีบมือ
มันจะมีมือ อ่ะ
นี่ครับถ้าดูฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้จะมองได้ชัดเจนเลยเพราะว่ามันไม่ย้อนแสงครับนี่ ข้างหน้าจะเล็กแล้วก็เตี้ยลงอย่างเยอะเลยครับแต่ว่าข้างหลังอย่างเนี้ยจะสูงสูง ล้อใหญ่ๆครับ ก็เราพยายามจะโหลดลงให้มันใกล้เคียงกับตัวแม่นะครับเพราะว่า เราไม่ได้สั่งต่อลูกใหม่ให้ให้เท่ากับตัวแม่เนาะเราซื้อลูกพ่วงมือสองครับแต่ว่า เออเราซื้อที่ราคาไม่ค่อยสูงครับ มันก็ก็เลยจะต้องมีแก้ไขบ้างแล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะไม่ถูกสเปคสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า ใช้ไปก่อนครับใช้ได้ใช้ไปก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ นะครับประหยัดเงินครับก็ ไม่ค่อยได้ลากเท่าไหร่ครับน่าจะลากแค่งานที่เทใหญ่ๆครับส่วนงานเล็กๆเราก็ วิ่งเดี่ยวเหมือนเดิมครับนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยครับป๋าเหลาบอก จัดไปครับเอาเดี๋ยวเราติดตามครับตัวแม่มาเมื่อไหร่เจอกันครับเดี๋ยวเสียบวิ่งให้ดูเลยครับ ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับนะครับใครมีความรู้ด้านนี้ก็คอมเมนต์ได้ครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ